สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ช่องเอกซัง Racing นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Suzuki Crystal นะครับ ที่ได้ทำการ บิวใหม่เกือบทั้งคันนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ตัวนี้ก็ได้ทำการรื้อทำสีโครงใหม่หมดนะครับ ต่อมาก็เป็นอะไหล่ส่วนมากก็จะทำการชุบใหม่หมดนะครับ สิบซีซีตัวนี้ เป็นรถที่ปั้นใหม่นะครับ ของผมเองครับที่สะสมอีกคันหนึ่งครับ ของแต่งก็มีจุกจิกนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ ดูสภาพ รอบๆก่อนครับ ทะเบียนหนองคายนะครับคันนี้ครับ อ่ะมาไล่กันครับ ชุดสีนะครับก็จะเป็นชุดสีเบิกใหม่หมดทั้งคันนะครับผม เบิกใหม่ก็ได้ทำการติดสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ดุมหน้านะครับเป็นของ Honda Nova Dash นะครับ นะครับแปลงใส่ดุมหน้า Nova Dash ตัวนี้ก็เป็นใส่ดิสครับ ดิสของ Dash โช้คก็ของ Nova Dash นะครับทำการ ตัดแล้วก็เซตน้ำมันใหม่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้คลาสสิกก็ได้ใส่ตะกร้าเดิมๆไว้ครับ คาบูนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับเป็นคาบูแดดนะครับ เสื้อสูบกับลูกสูบเป็นไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับทำการ set up เครื่องใหม่ครับ ข้างบนนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับก็เป็น ฐานดำครับ ฐานดำตัวนี้ได้ทำการแปลงนะครับโดยที่เรา ตัดตัวกระปุก ใส่น้ำมันออกครับแล้วก็ ใช้เป็นสายยางครับ เราก็อัดไว้เลย โดยที่ถอดกระปุกออกครับ กระจกก็เป็น ของแท้นะครับซูซูกิ ไม เอ้ยไฟหน้าครับเบิกครับไฟเลี้ยวเบิก ผมมาต่อฝั่งนี้กันครับ ฝั่งนี้ก็เป็นชุดสีแท้เบิกนะครับ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่ ตัวนี้ได้ทำการไล่น็อต ไล่น็อตใหม่หมดนะครับ เซ็ตน็อตใหม่หมดเลย ล้อหน้าก็เป็นขอบสิบเจ็ดครับ ขอบสิบเจ็ดยาง ห้าสิบทับเก้าสิบครับผม กล่องตัวนี้ก็ได้การเปลือยนะครับ ครับ ขาเบรกเอ้ยขาเกียร์ครับตัวนี้ก็ทำการชุบครับ พักเท้าครับชุบใหม่หมดครับ เบาะเป็นของร้านเอกนาทองครับ การตกหลังก็ ทำการเบิกครับ เบาะตัวนี้ได้ทำการตัดเป็นสองตอนนะครับ นี่ครับตัวแรง เอกนาทองนะครับ ไม้ก็เดิมๆครับ ชุดหลังก็ ใช้ขอบสิบเจ็ดครับล้อ เป็นล้อเงินครับผม อาร์ ดี เอ ดี ปีเก่าครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ได้ทำการ ผ่าท่อครับ ผ่าท่อตรงนี้เกียร์บางหมดนะครับ เกียร์บางหมด เสียงใสๆครับ ขาเบรกก็ได้ทำการชุบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสวยๆเอาไว้ ขี่ไปตลาดรถแม่บ้านครับผม แล้วมาลองขี่กันดูนะครับมาฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวพิเศษนะครับเป็นสตาร์ทมือนะครับตัวนี้ สตาร์ทมือ มาฟังเสียงกันดูนะครับ ใสๆครับผม รถอีกหนึ่งคันครับที่เป็นตำนานของซูซูกิตัวนี้ ทำ ไว้ขี่เล่นครับ เพื่อนสนใจก็ คอมเมนต์มานะครับ Suzuki Crystal หนึ่งร้อยสิบซีซีครับผม อ่ะมาลองขี่กันดูครับ ทางหมู่บ้านกำลังสร้างใหม่ด้วยนะครับใกล้มากเลยนะครับ รถไล่นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณมากนะครับ